ตอบข้อกังวลใจรักษาฝ้ามาจนฝ้าจาง หน้าดีขึ้นแล้ว มีโอกาสที่ฝ้าจะกลับขึ้นมาเข้มอีกไหม อันนี้เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ ที่มีความกังวลใจเพิ่งถามมาสดๆร้อนๆวันนี้เองค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับคำถามนี้แน่นอนว่าหลายคนที่เคยเป็นฝ้าเป็นซ้ำๆเป็นวนๆอยู่เป็นสิบกว่าปี ดูดีแล้วเดี๋ยวก็เข้มเดี๋ยวก็จาง กังวลใจแน่นอนกับการที่ดูแลฝ้าแต่ละครั้ง อันนี้ลูกค้าบอกว่าดูแลฝ้ามาดีระดับหนึ่ง มองหน้าตัวเองฝ้าจางลงแล้วนี่ หน้าก็ใสขึ้นดีขึ้นแล้ว แต่กลัวค่ะ กลัวว่าฝ้ามันจะกลับมาอีกไหม คำตอบนะคะ ถ้าเกิดเป็นฝ้าลึก อันนี้ฝ้าที่มันอยู่ข้างในชั้นผิวหนังแท้ มันจะมีต้นตอของมันก็คือเม็ดสีเมลานิน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนการกระตุ้นโดยปัจจัย สาม อย่างนี้สามารถวนกลับมาเป็นซ้ำได้ มันไม่หายขาดค่ะ แต่การจางเนี่ยถ้าเราดูแลได้ดีนะคะ รักษาถูกวิธี การจางของเขาอาจจะหลงเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง แล้วแต่ ฝ้าที่เป็น แล้วแต่สภาพผิวด้วย แต่พอเราโปะแป้ง ทาแป้งประจำวัน เมคอัพนิดๆหน่อยๆ ก็มองแทบไม่เห็นแล้ว แต่ถ้ามันจะเข้มขึ้นมา มันเพราะปัจจัย สาม อย่างนี้ค่ะ ปัจจัยแรกนะคะ นั่นก็คือแสงแดด แสง ยู วี อ่ะ ทำไมเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเลี่ยงแดด แต่มันมีเหตุการณ์ทุกครั้งเลยที่หลายๆเคสลูกค้าจะเล่าให้เกดฟังนะคะ เหตุการณ์แบบปุ๊บปั๊บ ปัจจุบันทันด่วนอัตโนมัติที่เราจะต้องมีกิจกรรมทำโดยที่เราเนี่ยไม่ทันระวังตัว เช่นอะไรบ้าง ช่วงนี้นะคะ หลายคนก็ไปทำบุญไปวัดไปกฐิน ไปให้โรงทานไปทำทานนะคะ ก็คือเปิดโรงทาน เขาก็จะบอกมาว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดคืออากาศอบอ้าวมาก อยู่ใต้เต็นท์ที่เป็นผ้าใบ แล้วอบอยู่อย่างนั้นทั้งวัน กลับมาหน้าเข้มขึ้น ฝ้าคล้ำขึ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือไปปรุงก๋วยเตี๋ยวเลยไปผัดอยู่หน้าเตา หรือว่าไปทำอยู่ในหม้อลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ยืนอยู่ตรงนั้นทั้งวัน โดยที่ว่าความร้อนก็ส่งผลกับฝ้าเช่นกัน มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติที่คุณทำอยู่ทุกวัน แต่เป็นเหตุการณ์ที่ปุ๊บปั๊บ อ่ะ บางทีเราจะทำอยู่ปีละครั้ง ไปเจอแบบนี้ก็กระตุ้นฝ้าได้เช่นกันค่ะ หรือว่าแสงแดด นานๆทีกลับบ้านที่ต่างจังหวัด นานๆทีเจอวันหยุดยาวก็ไปลุยกิจกรรมนะคะ ไปเที่ยวทะเลบ้าง ไปเจอแสงแดดที่เราไม่คิดว่ามันจะโดนแรงขนาดนี้ มันก็จะทำให้เกิดฝ้าใหม่ขึ้นมาได้ค่ะ ฝ้าก็จะเข้มขึ้นมาได้ เหตุการณ์ที่สอง ปัจจัยที่สอง นั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็สุขภาพ หลายคนนะคะต้องมา take care ด้วยดูแลด้วย เพราะว่าวัยเนี่ย สี่สิบ บวก หลายคนใกล้วัยทอง มันก็จะบอกไม่ได้เหมือนกันว่าใกล้ตอนไหน บางคน สี่สิบห้า บางคน สี่สิบ ปลาย บางคนเข้า ห้าสิบ ก็เป็นวัยทอง อาการก็คือมันจะฟ้องออกมาก่อน มีอาการร้อนวูบวาบ เหนื่อยง่าย เหงื่อออก เหงื่อตก เหงื่อแตกนะคะ อ่า หงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่ปกติ นอนไม่ค่อยหลับ ปัสสาวะบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผิวเราจะแห้งลง สัญญาณเนี่ยคือผิวหน้าแห้งลง รู้สึกว่ามีรอยเหี่ยวย่น กังวลใจมากขึ้นแบบเนี้ย ให้เราสังเกต ฮอร์โมนส่งผลแน่นอน กำลังดูแลฝ้าดีๆ แต่พอระดับฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง เข้าใกล้วัยทอง ฝ้ามันก็จะกลับมาได้ ดังนั้นเราต้องดูแลเรื่องของสุขภาพควบคู่ไปด้วย ยิ่งรู้ว่าอาอายุได้ละใกล้วัยทอง ดูแลสุขภาพค่ะ นอนให้หลับพักผ่อนให้พอ ดื่มน้ำให้เยอะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ หรือว่ากินอาหารที่ช่วยปรับฮอร์โมนได้นี่ก็ดีค่ะ สาม ความเครียดหลายคนเนี่ยก็คือยิ่งกังวล ยิ่งเครียด ยิ่งกุ้มใจ ยิ่งแบบสับสนอยู่ในใจว่าฝ้าจะเป็นไหมส่องกระจกนานๆเข้าก็กังวลเครียด แบบนี้ส่งผลกับฝ้าแน่นอน เพราะมันกระตุ้นให้เกิดฮอร์โมนตัวร้ายเนาะ ให้เราอารมณ์ไม่ดีแล้วก็เกิดฝ้าได้ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ ลองดูนะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้กังวลใจการดูแลควรประคับประคอง การบำรุงก็ควรจะเป็นสม่ำเสมอระยะยาวถึงจะดีค่ะ เหมือนการดูแลสุขภาพเรา เราก็ต้องดูแลระยะยาวเช่นกัน เกดก็แนะนำนะ ชุดดูแลฝ้าของ KETHY เกดวัย สี่สิบแปด ก็ใช้ด้วย ใช้ทุกวันเลย เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ เติมน้ำให้ผิวด้วย ชุ่มชื้น ไม่แห้งเหี่ยว รวมไปถึงการทาครีมกันแดด แล้วก็สบู่ค่ะ สนใจทักเลยนะคะ